ก่อนที่จะไปรับชมคลิปมาพบกับผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ กับร้าน The Hunt Shop รับเติมเกม Guardian Tales ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ ที่มันอยู่ในเกมสามารถแคปรูปแล้วก็ไปติดต่อขอซื้อได้ทางแฟนเพจ หรือ ไลน์ Official at The Hunt Shop นะครับผม เติมได้เติมดีไม่มี refund ต้องที่ The Hunt Shop
ป่าลึกลับ เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมนะครับก็สู่เกม Guardian Tales นะครับแล้วคลิปต่อไปนี้นะครับ จะเป็นคลิป side quest ทั้งนั้นเลยนะครับผมไป่ะ ท่านเจ้าหญิง ข้าขอขออภัยด้วย ข้ารู้ข้าจะยอมรับผิดทุกอย่างเลย เออคือคือว่าจะจะจะให้ฮาราคีรีน่ะมัน เฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมจะตามมาถึงนี่ได้อ่ะ บอกให้ปิดตาไว้แป๊บนึงไง <laughs> นักรบปริศนา นักรบหญิงนามที่ดูท่าจะแข็งแกร่งอึบอึบอึบนี่ล่ะปึ๊บปึ๊บ ปึ้ม ตายซะพี่น้อง เฮ้อมีคน มีเจ้าคนแข็งแกร่งแบบนี้อยู่ในเขตชนบทแคนเทอร์เบอรีด้วยเหรอเนี่ย แต่เขาไม่ยอมแพ้ไปแบบนี้หรอก สดุดีแห่งจักรวรรดิรา เรียบร้อยครับหนีไปแล้ว โอเคทางเปิดนะครับ อาณาจักรแคนเทอร์เบอรีอัศวินน่าสงสัยเอาละครับผม quest เรียบร้อยครับได้การ์ดอัศวินน่าสงสัยมาแล้วนะครับผมโอเคปะผ่านแล้วครับ สำหรับ side quest นะครับผมจะบอกก่อนหนึ่งคลิปผมจะทำประมาณ สองถึงสาม quest นะครับ เพื่อไม่เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพราะว่า quest หนึ่งมันประมาณนาทีกว่านะครับผมไป let's go ครีมสลามสุดขายดีไปทุกคนลุยๆวันนี้เจ้าก็มาหาครีมสลามเหมือนกันใช่ไหม เออถ้าเจ้าจับไม่ค่อยได้ก็มาบอกข้านะข้าจะแบ่งให้เจ้าเอง ขอบใจนะเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนเพื่อนอ่ะข้าทำได้ทุกอย่าง เพื่อเพื่อนข้าทำได้ทุกอย่าง <laughs> เอ้ยทำไมมีสลามเยอะจังพระเจ้าช่วยด้วย อ่านไม่ทันเลย นี่แน่เพื่อเพื่อนทำได้ทุกอย่าง เรียบร้อยครับโดนแกงไปแล้วหนึ่ง อี เอ อะไร ติดมึงอะโอเค เจ้ากำลังสลามตัวนี้เหมือนกันเหรอ นี่มันของข้า ใครเห็นก่อนเจ้านะ เฮ้ยข้าไม่มีทางสลายเจ้าอย่างแน่นอน ก็โดนอันติไปหนึ่งที โอเค ข้าแพ้ คิดว่าครั้งนี้จะต้องเอามาให้ได้แท้ๆ สวัสดีครับ ครีมสลามคำเตือนหากใช้ผิดขนาดเกินขนาดอาจจะมีผลข้างเคียง ลองทา ว้า เหมือนเดิมเลยไม่ใช่หรือไง เป้าหมายของเจ้ามันเกินเยียวยาแล้วล่ะ อ้าวทาครีมสลามให้มากกว่านี้ เดี๋ยวก่อนถ้าทาครีมสลามเยอะขนาดนั้นแล้วก็ ทาอย่างบ้าคลั่ง เรียบร้อยเจ้าจะกลายเป็นสลามชี้เนี่ยสลามนี่นะจับมัน ไม่นะปิ้ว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 ฉายแสงปิ้ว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 เรียบร้อย เออเล่นเป็นสลามก็สนุกดีนะ <laughs> นี่ เย้ท่านสลาม มิมุรุไม่ใช่ กลับคืนร่างเดิมเย้ ฮะ นานนี้โอเคครับผมเรียบร้อย ดาบเซเบอร์นะครับได้ดาบเซเบอร์มาโอเค ไป ป่าแห่งผู้พิทักษ์นะครับผมป่า let's go รีบวิ่งขึ้นไปเลย มีเอลตัวหนึ่งนะครับจากคำขอของมันนะอะไรนะ มนุษย์ไม่สามารถเข้ามาในป่านี้ได้นี่นะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาน่ะ ที่นี่คือเขตห่วงห้ามจงกลับไปซะเถอะ ครับไปทางนี้ได้ไหม อะไรนะ มนุษย์ไม่ได้เข้ามาได้เนี่ยอ่ะมาเพื่อไล่เจ้าละกันช่วยไม่ได้อย่างนี้ต้องทำให้เสียใจที่เข้ามาในป่าแห่งนี้นี่ เลเวลต่างกันมนุษย์มักจะทำลายธรรมชาติอยู่เสมอข้าเกลียดพวกท่านแต่ในเมื่อท่านแพ้ชนะก็เชิญทำตามใจฉันได้เลย ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แห่งนี้ ทำไมท่านถึงไว้ชีวิตข้าล่ะ ถึงท่านจะทำแบบนี้ข้าก็ไม่เปลี่ยนความคิดที่จะ ที่มีต่อมนุษย์หรอกนะ ถ้าท่านอยากพิสูจน์ว่าเป็นมนุษย์ที่ดีจริงๆขับไล่พวกลักลอบล่าสัตว์ออกไปก่อน ได้ครับรับ quest ต่อ quest นะ แล้วเราก็ไปทางนี้นะครับ โอเค คุยกับมัน เอ้ยตรงนั้นน่ะ กำจัดเอลนั้นแล้วเหรอ อะไรนะบอกให้ข้าออกไปจากป่านี้เหรอล้อเล่นหรือเปล่ามาถึงที่นี่แล้วข้าไม่กลับไปมือเปล่าไม่ได้หรอกข้าให้หนึ่งพันทองเออถึงข้าจะไม่ชอบท่าทางของเจ้าแต่เอาเถอะแต่เงินเนี่ยก็คือพระเจ้าเสมอนะ <laughs> ฝากไว้ก่อนไว้เจอกันใหม่เจ้าสามัญชนโง่ แล้วเราก็กลับไปหาเอลนะครับ <laughs> วุ่นวาย โอเค มุชิมุชิ ท่านขับไล่พวกลักลอบล่าสัตว์ออกไปแล้วจริงๆเหรอ เออ ขอโทษนะที่ข้ามีอคติกับมนุษย์น่ะ ข้าอยากขอโทษที่ทำตัวเสียมารยาทกับท่านนะ ช่วยรับสิ่งนี้ไว้เป็นคำขอโทษด้วยเถอะ นี่ ปลดล็อกทางลับ โอเค อาจากเทมเบอรี่ไม่มีป่าสำหรับมนุษย์ เรียบร้อยครับ อ่าเป็นอัศวินมาเท่อยู่แล้วตอนนี้โอเคป่ะไปเก็บของกัน พวกนี้ก็ป่าแห่งเทมเบอรี่ถูกกำหนดให้เป็นเขตคุ้มครองธรรมชาติ ข้านับถือนักธนูเอลฟ์ผู้ปกครองรักษาป่าเอาไว้ ที่ป่า ที่อ่านงดงามแห่งนี้สงบสุขได้เป็นเพราะคุณเอลเลย มนุษย์ จะเข้ามามากกว่านี้ไม่ได้นะ <laughs> โอเคเราได้ของแล้วครับ ฝูงโอเกอร์ผู้อดอยากนะครับผมไปลุยกันต่อครับยาวๆ
What a waste. I won. There! How about
อ้าวนึกว่าไม่ตายอุตส่าห์กด skill <laughs> What the hell
What? How about this?
เรียบร้อยครับผ่านแล้ว <laughs> อะไรวะผ่านยังงง โอเค สมบัติแห่งพงไพรนะครับผมเอาละครับไปลุยดีมาทางนี้สิ ที่เขตนี้มีเหล่าผู้พิทักษ์วิญญาณคอยคุ้มกันอยู่อย่างหนาแน่นเลยนะ ถ้าไม่อยากถูกพวกเขาจับได้ก็ต้องระวังตัวแล้วลองตัวให้มากล่ะ ข้าเชื่อว่าเจ้าจะนำสมบัติที่ครอบครองมาได้ขอให้โชคดีนะ ครับ อยากมีผัว <laughs> อยากมีผัวจนตัวสั่นเนี่ยผมตก <laughs> เจ๊เคตกใจหมดเลย รีบไปรีบไปโอเคโอเคโอเครีบไปรีบไป ตรงนี้รีบวิ่งนะครับทิศล่างปุ๊บอ่ารอด เรียบร้อยครับ ตรงนี้สุดท้ายแล้วนะ ฮึบโดดลง ฮึบไปเก็บหยิบดาบมาดาบสองมือแมงมุมสีครามบอกเลยว่าดาบเนี่ยโอพีมากๆไม่นะสิ่งนั้นไม่ใช่ของคุณ บอกเลยว่าผมจะใช้ดาบนี้ยาวๆนะครับสมบัติของพวกเรา เออ ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ไม่เป็นไรได้ยังไง ข้าสูญเสียเป้าหมายในชีวิตไปแล้ว ท่านตายแล้วนะเป้าหมายในชีวิตอะไรกัน อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวพวกเราก็หาเป้าหมายอื่นเจอเองแหละ เออ ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีแค่มาอยู่กับข้ามานี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อยากมีผัว โอเคปะ ผมได้อาวุธสุดโกงแล้วครับผมจังหวะนี้แต่ว่าอาวุธสุดโกงก็ต้องซื้อในร้านค้านะแต่ว่าราคาเป็นล้านนะครับผม จังหวะนี้หาไม่ได้แต่เก็บหอมรอมริบไปก่อน เหล่าผู้พิทักษ์ชั่วร้ายนะครับผมปะลุย สำนึกในหน้าที่อันเลือนลางหน้าที่ที่มีวันจบสิ้นข้าเหนื่อยเต็มทนแล้ว พยายามทนถึงที่สุดแล้วนะแต่ทุกคนก็พากันเสียสติไปเรื่อยๆอ่ะ เจ้านักท่องเที่ยวจะช่วยหาสมบัตินั่นเพื่อช่วยพวกเราทีได้ไหม ได้ อย่างน้อยก็ให้พวกเราได้พัก ได้ครับ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราช่วยไม่ต้องกลัวไอ้เรื่องสมบัติเนี่ยบอกเลยว่าชอบอุ๊ยอุ๊ยลืมลืมไป ลืมไป <laughs> โอเค ข้าต้องปกป้องมัน ข้าต้องปกป้องมันแต่ว่าข้ากำลังปกป้องอะไรแต่ว่าข้ากำลังปกป้องอะไรอยู่ มึงก็งงไป นี่แน่ทางเดียวกันทางเดียวกันมันมีสองทางแยกนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปทางนี้ก่อน ทางเปิดมีหีบสมบัติหนึ่งหีบไป let's go ลงล่าง ข้าเองก็จะกลายเป็นแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหม ใช่ ต้องรอให้มันเป็นแถวตรงครับผม อะไรอ่ะ ไม่รู้สินะ ไม่รู้สินะต้องใช้เวลานานขนาดไหนอ้าวก็จัดให้ก็ได้อะ เวลาไม่นานแล้วพี่แป๊บเดียว <laughs> โอเค ไปทางนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มีอะไรไหม โอ้ดูจะ โอ้ my god ทำไมมันไม่ยิงล่างวะ ทำไมมันไม่ยิงลงล่างวะ ตรงนี้คือ เฮ้ยผ่านแล้วดิขอบใจนะ ตอนนี้ข้าก็ พักได้อย่างสบายใจแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ขาดอีกอัน <laughs> ไม่ได้ครับรถต้องเก็บให้หมดนะลงล่างนะลงล่างลงล่าง ชิมสี มานี่เร็ว ไม่โดนตัวหนึ่ง โอเครู้งี้ลงมาก่อนก็ดีแหละ <laughs> โอเคครับ ได้ละ ป่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับผม ป่าอันตรายนะครับผมอุ้ยเอออหย่างวะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างนี้อย่างนี้ต้องขึ้นก่อนเลย ขึ้นก่อนเลยมีอะไรไหมขึ้นก่อนเลยตันครับ ขึ้นก่อนเลยทางนี้ต้องมีทางลับนี่ไง เกิดเปิดหีบก่อนเลยหนึ่งที <laughs> โอเค อ่าได้แหวนเทพโบราณนะครับผมปะ อ่าตรงนี้ ตรงนี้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 เข้าได้นะครับผมขึ้นไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้อง puzzle สู้ซ้ายขวานะแล้วมาเปิดหีบ จบเลยทีเดียว เอาละมาแล้วเราก็เดินตรงขึ้นไปเลยนะครับเจอศัตรูอยู่แนวเดียวกันอย่างนี้ก็สบายพี่ดีเนาะ <laughs> โอเค โอเคครับผมตามขึ้นมาแล้วนะครับจากฐานเมื่อกี้นะฐานทัพหนูน้อยหมวกแดงอุ้ยจับสัตว์ประหลาดไว้เยอะเลยสัตว์ประหลาดทุยจับสัตว์ไว้เยอะเลยอะ ฮัลโหล หยุดอยู่ตรงนั้นแหละเจ้าหมูโง่ นี่เนี่ยนี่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 อ่ะกระสุนปืนหมดแล้วแฮะ เออใส่ก่อนก็แก๊กก็แก๊กเอ้ยเดี๋ยวก่อนเจ้าจะไปไหนน่ะ
You wanna play
อ๋อจะเล่นซ่อนหากับข้างั้นเหรอก็ได้ถ้าอย่างนั้นข้าจะจับเจ้าให้ได้จงรู้ไว้นะวันนี้คือวันตายของเจ้าอ่ะนี่แน่นี่แน่นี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 ่เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเออเออ ของเล่นของข้าหนีไปได้เพราะเจ้าเลยนะแถมเจ้ายังเมินเฉยต่อคำเตือนและเข้ามาในเขตของข้าอีก ฮึเอาล่ะข้าจะยอมก็ได้ถ้าเจ้าจ่ายค่าของขวัญมาสักหนึ่งล้านทองนะ ไม่งั้นข้าจะเอาเจ้ามาทำเป็นถ้วยอาหารแทนออกที่หนีไปซะ ไม่จ่ายเว้ยข้านึกอยู่แล้วถ้าไม่มีเงินแล้วก็จ่ายมาด้วยร่างกายละกันอุ้ยจ่ายด้วยร่างกายเลย
You'll need a freaking army if you wanna take me.
<laughs> โหด ไปเปล่า ก็เราก็ skill ก่อนไงครับแล้วก็ไปตีสักสองทีแล้วก็ ulti ลงหัวจบ
I won.
นี่ข้าแพ้คนอ่อนแออย่างเจ้าหรือเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเธอยังไม่ทันเห็นนะนะเออ นะ นี่มัน ยืนยันความพ่ายแพ้ของหนูน้อยหมวกแดง รายงานต่อคุณยายผู้ยิ่งใหญ่อย่างรวดเร็ว เฮ้ยไม่นะกลับมาขอการให้ข้าอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ จบกันถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ข้าโดนคุณยายฆ่าแน่ๆเลย น้องมาอยู่กับเราก็ได้นะ เจ้ารู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไปอะฮะตามกฎของกลุ่มอสรพิษบ่อน้ำสมาชิกที่พ่ายแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวจะถูกกำจัดน่ะในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วก็เจ้าเจ้าจะต้องรับผิดชอบ อะไรกันทำไมทำหน้าแบบนั้นอะ เจ้าจะต้องปกป้องข้าสิทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะความผิดของเจ้าเลยนะ ไม่มีปัญหา อย่างนั้นสิจะดีใจมากกว่านี้ก็ได้นะถ้าอย่างนั้นออกเดินทางกันเลย ยาฮู ได้เอวิล่ามาเป็นพวกนะครับ
I always tell the truth,
อันธพาลที่สวมหมวกสีแดง เอวิล่าตอนนี้เธอไม่กลัวหมาป่าอีกต่อไปแล้ว
even when I lie.
เย้ได้เอวิล่าเป็นเพื่อนแล้วครับผมว้าว โอเคครับผมอ่ะ เก็บของนะครับ โอเคครับผมจากที่ดู quest ทั้งหมดที่ทำมานะครับก็คงจะรวม quest ทั้งหมดในคลิปเดียวนะครับเพราะว่าโอ้ quest หนึ่งมันไม่ถึงหนึ่งนาทีไม่ถึงสองนาทีก็น่าจะรวมเลยแต่อาจจะเหลือไว้บาง quest นะครับที่ยังไม่ได้ทำอย่างเช่นอ่า quest quarry นะครับ quest เก็บวิดีโอนะครับผมอ่าปล่อยไว้ก่อนอันนี้เดี๋ยวค่อยไปทำทีหลังนะครับโอเคปะ let's go ก็ใครชอบฝากกันแล้วกดแชร์แล้วกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย